สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเคลม iPad แบตเสื่อมให้เป็นเครื่องใหม่กันนะครับ ไปเริ่มคลิปกันเลย และนี่ก็คือ iPad ที่แบตเสื่อม ซึ่ง iPad รุ่นนี้เนี่ยมีอาการแบตหมดเร็วนะครับ ซึ่งเป็น iPad Gen นะครับ ซึ่งมันมีอาการหมดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเคลม กับที่ศูนย์กันนะครับ มาดูกันว่าจะเคลมได้หรือไม่นะครับทุกคน มาเริ่มแรกก่อนเลยนะครับ นี่คือ iPad นะ รุ่นนี้จะเป็น iPad Gen 6 นะครับนี่ นี่เห็นไหมนี่ นี่คือ iPad Gen 6 นะครับ นี่ อันนี้ก็ผมก็ใช้อยู่บ้างนะครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้แหละ เครื่องก็ไม่ได้งอนะครับ เรามาดูรุ่น iPad รุ่นนี้กันนะคะว่าเป็นรุ่นอะไรแล้วก็เป็น OS อะไรกันนะครับ นี่ จะให้ดูเลยครับผม นี่เข้า setting นะครับ แล้วก็มาที่ about นะครับ นี่ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเกี่ยวกับนะ อันนี้ก็คือ iPad นะครับ นี่ เป็น iPad Gen 6 นะครับ iOS 14.8 นะครับ โมเดลก็เป็น iPad รุ่นที่ 6 นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ six generations นะครับอันนี้ก็เป็นโมเดลไทยนะ serial number ก็เป็น serial number ตัวเครื่องเลยครับผม เครื่องนี้อาจจะแบบสบายๆอย่างเงี้ย ซอฟต์แวร์ไม่ได้อัปเดตเพราะว่าซอฟต์แวร์เนี่ยผมไม่ได้ใช้เครื่องนี้มานานมากแล้วนะ คือทิ้งไว้เป็นหลายปีแล้วแหละ แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เลย ซอฟต์แวร์เวอร์ชันก็ยังเป็น 14.8 ตอนนี้ปัจจุบันก็เป็น iOS 17 แล้วนะครับ อาจจะพูดเร็วไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็มีประมาณนี้เลยนะ เป็นเครื่องก็เป็น iPad รุ่นที่ 6 นะครับผม โอเค ก็จะเป็น OS เวอร์ชัน6มันยังไม่ได้อัปเดตนะ เป็น OS เวอร์ชัน14.8 เนาะ ก็ยังเล่นสบายๆ เล่นเกมยังลื่นอยู่แต่ว่าปัญหาคือแบตเตอรี่เนี่ยผมใช้ไปใช้มาตอนนี้เหลือ 13%แล้วเนี่ย 12เนี่ยทุกคนดู คือแบตลดเร็วผิดปกติมากนะทุกคน ผมใช้มา 10 นาทีอะจาก100อะเหลือ 10% แล้วตอนเนี้ย คือหมดโคตรเร็วเลยครับผม ซึ่งเงื่อนไขของการเคลม iPad แบตเสื่อมนะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับ 1 เงื่อนไขของ iPad แบตเสื่อมเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยเราต้องแบตเสื่อมจริงๆนะครับ สุขภาพแบตเตอรี่ของ iPad นะครับ ต้องต่ำกว่า 80% เครื่องนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูในคอมนะครับว่าต่ำกว่า 80% หรือยังนะครับ แต่ผมก็รู้ว่ามันก็ต่ำกว่าเยอะแล้วแหละครับ อย่างที่สองก็คือเครื่องห้ามแตกนะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะไม่แตกนะครับ ใครเครื่องแตกก็อาจจะไม่ได้เคลมนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ให้เคลมเลยนะครับ นี่เครื่องนี้ก็ไม่มีรอยแตกอะไรนะครับ อย่างที่สามสภาพปกตินะครับ เครื่องนี้ต้องแบบว่าสภาพปกติหมดเลย ก็คือไม่มีปัญหาเรื่องอะไรหลายอย่างอะไรประมาณนั้นนะครับ ต้องแบบปกติหมดเลยนี่ อย่างที่ 4 นะครับ เครื่องห้ามงอนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ย ดูจากสภาพแล้วนะครับ ก็ไม่งอนะครับ เป็น iPad Gen 6 นะ ไม่งอนะครับ นี่ดูเลยผม ไม่มีรอยงอเลยทั้งหมดเลยครับผม นี่อันนี้ก็เป็นรอยตามการใช้งาน ซึ่งเขาก็ ยังให้เคลมได้นะครับ รอยตามการใช้งานเนี่ยก็เขาก็ยังให้เคลมนะนี่แบบว่าตูดชาร์จอะไรประมาณนี้ก็แบบ ว่าทุกคนดูนี่เขาก็ให้เคลมได้นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันเลยว่าจะเคลมได้ไหม ซึ่งผมก็รอดูอยู่ว่าจะเคลมได้ไหมนะครับ นี่ก็จะเป็นรอยตามการใช้งานเลยครับผม นี่ iPad นะ และอย่างสุดท้ายนะครับ เครื่องห้ามแกะ นี่แหละครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องห้ามแกะก็คือจะไม่มีรอยแกะนะครับ ทั้งหมดเลย ก็คือจะปกติทั้งหมดเลย ไม่มีรอยแงะ ไม่มีรอยแกะอะไรทั้งหมดเลยนะผม ก็ทุกอย่างถ้าทุกคนผ่านพวก 5 เงื่อนไขทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเคลมได้นะครับ อาจจะนะ อาจจะเคลมได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาดูว่า iPad รุ่นไหนสามารถเคลมได้นะครับ ตั้งแต่ iPad Gen ถึง iPad Pro เลยครับผม เริ่มที่ iPad Gen นะครับ iPad Gen 6 นะครับ ต้องเป็น Gen 6 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมโชคดีนะครับที่ได้เป็น Gen 6 ครับ Gen 5 เนี่ยยังไม่รู้นะครับว่า เขาจะให้เคลมไหม แต่ผมที่รู้ๆคือ Gen 6 เนี่ยให้เคลมได้นะครับ ตั้งแต่ Gen 6 ขึ้นไปนะครับ ยัน Gen 9 นะครับ ไม่ก็ Gen 10 นะ แล้วก็มี iPad นะ iPad Air นะ เป็น iPad Air Air น่าจะได้แค่ Air 1 ถึง Air 5 เลยไม่แน่ใจ Air 2 Air 3 ตั้งแต่ Air อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วน iPad mini เนี่ยอาจจะได้แค่ mini 3 mini 4 แล้วก็ mini 3 mini 4 ขึ้นไปเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ iPad Pro เนี่ย iPad Pro น่าจะได้ตั้งแต่รุ่นแรกยันถึงรุ่นแบบรุ่นปัจจุบันเลยครับผม ซึ่งก็ข้อมูลเนี่ยอาจจะแบบ ไม่แน่ชัดยังไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่เป็นทางการนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่ามันได้รุ่นไหนบ้าง เพราะผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมากนะ ก็รู้เท่าที่ควรนะครับเนี่ย โอเคนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอานี้ผมเอาคอมมาแล้วนะครับ ก็ จะมารอดูกันเลยนะครับว่า สุขภาพแบตเครื่องนี้เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับ ก็คือสายของ iPhone ไม่ก็ของแบบว่า ตามตลาดก็ได้ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมแต่ว่าผมแนะนำเป็นสายของ Apple ดีกว่านะครับ อย่างแรกก็เสียบในโน้ตบุ๊กนะครับ Type A ก็ได้นะเป็นแบบเป็นเหลี่ยมๆนะหรือจะเป็นแบบ หัว Type C แบบนี้ครับเป็น True Lightning นะครับต้องเป็นแบบต้องใส่ได้กันนะครับนี่ เสียบนะครับเสียบเป็นถ้าโน้ตบุ๊กใครเป็น Type A ก็ใช้ Type A นะแต่ใคร Type C ก็ใช้ Type C ได้นะครับ ไม่เป็นปัญหาใช้ได้สองสมัยนี้โน้ตบุ๊กเขาใช้ Type C กันหมดแล้วนะครับก็แนะนำให้ใช้ Type C ดีกว่านะครับ แล้วก็เสียบนะครับนี่ เครื่องนี้เหลือเท่าไหร่กันครับ พร้อมกันแล้วครับ พร้อมมากันไหมครับ 3 2 1โหเหลือตั้ง 20%เลยทุกคนโหทุกคนดูนี่นี่นี่ทุกคนดู 20%นะทุกคนนี่ นี่คือแบต iPad นะครับนี่ เหลือตั้ง 20%เลยชนและนี่คือ iPad Gen 6 ครับ นี่ควรเปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะว่ามันโอ้โหโคตรต่ำเลยเหลือ 20%น่ะ นี่ ผลิตเมื่อปี 2018 ก็ประมาณ 6 ปีที่แล้วนะครับนี่ ทุกคนนี่ 20%นะครับ สุขภาพแบตเตอรี่โคตรน้อยเลยครับชม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาดูกันเลยว่า iPad เครื่องนี้เนี่ยเคลมได้หรือไม่นะครับ จะมารอดูกันนะครับ นี่ iPad เครื่องนี้นะครับจะเคลมได้หรือไม่นะครับ รอติดตามกันเลยครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเคลมกันเลยนะครับ ว่าจะเคลมได้หรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็จะกำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ นี่ถือ iPad มาด้วยนะครับ นี่นะนี่ศูนย์ที่ผมจะไปเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ iCare นะครับ ซึ่งก็มีค่าบริการ 500 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ บรรยากาศนะครับ พนักงานเขาก็จะเช็คเครื่องนะครับว่าสุขภาพแบบเป็นยังไงจะเคลมใช่ไหมก็นี่ผมก็เคลมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็รอเช็คเครื่องอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะรีเซ็ตข้อมูลนะครับ นี่ก็ให้พนักงานรีเซ็ตให้นะครับนี่ แล้วก็ให้ใส่ชื่อเป็นใบแบบนี้นะครับ ส่วนแล้วก็ผมก็จะมารีเซ็ตกันนะครับ นี่ก็จะเป็น iPad ที่ผมก็จะส่งเคลมนะครับ นี่รีเซ็ตไปเลยนะครับ นี่มันก็จะรีเซ็ตแล้วนะนี่มันก็จะโหลดอย่างนี้นะครับ ก็นะนี่ก็จะได้เป็นขึ้นหน้า Hello นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ รอติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ บ๊ายบาย